บทที่ 113 ชักกระบี่ออกมาและเข้าประชิด มู่เทียนหยางเงยหน้าขึ้นมอง ฉับพลันนั้นจู่ๆห้าวอก็พลันรู้สึกเหมือนมีภูเขาลูกใหญ่อยู่บนหลังของเขา เจ้าฆ่าเขาหรือ มู่เทียนหยางกลับหลังหันแล้วเดินตรงมาทางเขาช้าๆ คนจากสำนักพินิจกระบี่มีสีหน้าเปลี่ยนไปทันที ลู่อวี่ฉีกัดฟันกรอดและยกมือขึ้นทำให้เกิดเสียงวูบ นางส่งสัญญาณของความช่วยเหลือของสำนักออกไป ในท้องฟ้านั้นปรากฏเป็นภาพของกระบี่เงินโบราณเล่มมหึมาขึ้น แต่มู่เทียนหยางดูเหมือนจะไม่สังเกตเห็น เขาไม่มีท่าทีว่าจะหยุดสัญญาณนั้นเลย ทุกคนต่างรู้ดีว่ามู่เทียนหยางสามารถหยุดสัญญาณได้โดยง่ายดาย แต่ทว่าอีกฝ่ายไม่ใส่ใจมันเลยแม้แต่น้อย เขามั่นใจในความแข็งแกร่งของตัวเอง ถ้าหากมีใครมาที่นี่เพื่อช่วยเหลือพวกนั้น จะไม่มีใครในนั้นสามารถหยุดเขาได้อย่างแน่นอน ติงห้าวอก้าวออกไปข้างหน้าโดยไม่สนใจการห้ามปรามของเซี่ยเจียอวี่และเทพทั้งสองในร่างของเขาเอง และภายใต้ภูเขาลูกใหญ่ที่เด็กหนุ่มแบกเอาไว้ เขาก็มองกลับไปที่มู่เทียนหยางโดยไม่มีท่าทีตื่นกลัวและพูดขึ้นว่า ถูกต้องข้าเป็นคนฆ่าเขาเอง ทุกคนต่างก็ต้องแปลกใจกับการตอบรับของมู่เทียนหยางที่ไม่แสดงอาการโกรธเคืองใดๆเลย ด้วยมู่เทียนหยางเพียงพยักหน้าเล็กน้อยเพื่อแสดงว่าเขารับรู้ ความกล้าหาญของเจ้านี่น่าประทับใจจริงใจจริงอันที่จริงการที่พี่ชายของข้าตายด้วยน้ำมือของคนเช่นเจ้าก็ไม่ใช่เรื่องน่าอายนัก ข้าไม่คิดเลยว่าจะมีคนอย่างเจ้าอยู่ในสำนักพินิจกระบี่ด้วย ติงห้าวอประหลาดใจนักกับท่าทีของคนตรงหน้า เช่นเดียวกับคนอื่นๆที่พากันตกตะลึงไปตามๆกัน ไม่มีใครคาดคิดว่ามู่เทียนหยางจะพูดเช่นนั้น ทั้งที่เขาเข้าใจเรื่องที่เกิดขึ้นแล้ว แต่กลับไม่ทำอะไรเพื่อเป็นการแก้แค้นให้กับผู้เป็นพี่เลยหรือ ติงห้าวอไม่ได้พูดอะไรเขามองไปยังอัจฉริยะผู้มีชื่อเสียงทั่วหัวเมืองเหมันอย่างเงียบๆ เรื่องนี้ไม่น่าจบง่ายๆอย่างนี้ ถ้าข้าได้เจอเจ้าอีกเอาไว้ข้าจะเลี้ยงเหล้าเจ้าสักหน่อยแล้วกัน ข้ามู่เทียนหยางชื่นชมพวกที่ชอบทำอะไรกล้าบ้าบิ่นอย่างเจ้า มู่เทียนหยางมองติงห้าวอและพูดขึ้นนิ่งๆ แต่คนที่เจ้าฆ่าเป็นพี่ชายแท้ๆของข้าและข้าจะไม่โยนความรับผิดชอบนี้ให้ใครอีก ถือว่าเจ้าฆ่าตัวตายเองแท้ๆ ประโยคสุดท้ายนั้นเต็มไปด้วยเจตนาที่จะเอาชีวิต ติงห้าวอยิ้มเยาะเริ่มเคลื่อนพลังปราณในร่างก่อนชักเอากระบี่จากด้านหลังและตั้งท่าพร้อมสู้เพื่อส่งสัญญาณให้กับฝั่งตรงข้าม ลู่อวี่ฉีพูดขึ้นอย่างรวดเร็ว เจ้าเองก็ได้ฟังเรื่องทั้งหมดแล้วนี่ สิ่งที่เจ้าควรโทษก็คือพี่ชายของเจ้า ที่หมกมุ่นกับผู้หญิงงามเขาเป็นคนผิดตั้งแต่แรกถึงแม้ติงห้าวจะทำผิดพลาดแต่ก็ไม่ควรต้องทำการถึงเอาชีวิต ช่างน่าละอายเสียจริง สีหน้าของมู่เทียนหยางเย็นชาเหมือนน้ำแข็ง เขาปล่อยหมัดโจมตีหญิงสาวโดยไม่หันมามองนางแม้แต่น้อย ภาพจำลองของมังกรสีขาวพุ่งและคำรามออกมาจากมือของเด็กหนุ่ม และด้วยเสียงร้องของมังกรนั้น เขาก็ได้โจมตีหญิงสาวอย่างว่องไวราวกับสายฟ้า ลู่อวี่ฉีกลัวจนตัวสั่นหญิงสาวยกมือขึ้นและกระบี่ของนางปรากฏขึ้นในพริบตา ดอกไม้ที่มีกลิ่นหอมมากมายพวยพุ่งออกมาจากปลายกระบี่นั้น ก่อนประกอบกันเป็นเกราะป้องกันร่างของนางเอาไว้ ตุ้มมอ มวลดอกไม้นั้นปะทะเข้ากับมังกรขาวร่างยาว กลีบของมันร่วงกระจายลงจากท้องฟ้าลู่อวี่ฉีส่งเสียงฮึดฮัดก่อนจะถูกแรงปะทะอัดกระเด็นออกไปราวกับว่านางเป็นแค่ลูกแมวตัวน้อยๆเลือดสดๆไหลออกจากมุมปากของหญิงสาว นางบาดเจ็บจากการโจมตีเพียงครั้งเดียวเท่านั้น อาการบาดเจ็บของหญิงสาวดูจะสาหัสไม่น้อย ลู่อวี่ฉีที่เป็นศิษย์อาวุโสฝ่ายในของสำนักพินิจกระบี่ แต่กลับไม่สามารถรับการโจมตีของมู่เทียนหยางได้เลย อันที่จริงติงห้าวอนั้นมองออกว่ามู่เทียนหยางไม่ได้ใส่พลังลงไปเต็มที่ในหมัดนั้นด้วยซ้ำ และถ้าหากสองคนนี้ต้องสู้เพื่อเอาชีวิตกันจริงๆหญิงสาวก็คงไม่สามารถอยู่ในการต่อสู้ได้นานนัก พลังที่แข็งแกร่งนั้นแสดงให้เห็นชัดเจน ว่าต่อให้แม่นางกระบี่ผลิบุปผา ศิษย์ชายอาวุโสของสำนักพินิจกระบี่ หรือแม้แต่ติงห้าวอและศิษย์ทั้งห้าคนที่มาด้วยกันนั้นร่วมโจมตีมู่เทียนหยางด้วยกัน ยังไม่สามารถเทียบได้กับความแข็งแกร่งของอัจฉริยะจากสำนักแห่งสันติแม้แต่น้อย ดูเหมือนนะว่าติงห้าวจะไม่มีทางออกอื่นใดอีกแล้ว ทางตัน เด็กหนุ่มที่มีไฝบนหน้าและศิษย์ผู้มีสายเลือดจอมยุทธอีกสองคนมองหน้ากันและกันก่อนจะถอยหนีอย่างเงียบๆทั้งสามพยายามยืนให้ห่างจากติงห้าวอให้มากที่สุดเพื่อที่จะไม่ต้องเข้าไปข้องเกี่ยวกับการต่อสู้นั้น ชายผู้เป็นศิษย์อาวุโสของสำนักยังคงยืนอยู่ที่เดิมแต่สีหน้าและท่าทางของเขาดูเหมือนว่าจะพร้อมสำหรับการถอยหลังกลับแล้วเช่นกัน มีเพียงเซี่ยเจียอวี่เด็กสาวในชุดเกราะสีแดงเพลิงเท่านั้นที่ไม่พูดอะไรและก้าวออกไปข้างหน้าเพื่อยืนเคียงข้างติงห้าวอ กลุ่มเมฆมากมายถูกปล่อยออกมาซ้ำแล้วซ้ำเล่าจากร่างที่ผอมบางของเด็กสาว นางฟาดหลังมือลงกับพื้นอย่างแรง ทำให้ลำแสงสีแดงพุ่งพวยขึ้นและปรากฏกล่องขนาดสูง 5 นิ้วและกว้าง 3 นิ้วขึ้นมากลางอากาศ ไม่มีใครรู้ว่ากล่องนั้นทำขึ้นด้วยวัสดุชนิดใด มันมีสีแดงสดและเต็มไปด้วยจารึกสีทอง ทั้งยังส่งกลิ่นเหม็นที่อยากจะบรรยายออกมา เครงเครงเครง เสียงดังสดใสเกิดขึ้นอีกคราจากการที่เซี่ยเจียอวี่ชักกระบี่ออกมาจากกล่อง ตัวกระบี่นั้นสีแดงบางเฉียบและมีขนาดกว้างราว2 นิ้ว เซี่ยเจียอวี่ได้แสดงจุดยืนที่ชัดเจนด้วยการชักกระบี่ออกมาเช่นนั้น ถึงแม้ว่านางจะดูเหมือนผีเสื้อกลางคืนที่กำลังบินเข้าสู้กับไฟ แต่เด็กสาวก็แน่วแน่และเด็ดเดี่ยวอย่างที่สุด มู่เทียนหยางทำเรื่องเลวร้ายมานับไม่ถ้วน แอลมันก็ใกล้จะถึงวาระของเขาอยู่แล้ว ในฐานะที่เป็นผู้มากความสามารถของสำนักแห่งสันติ เจ้าไม่มีสำนึกที่จะแยกระหว่างเรื่องผิดและถูก หรือแม้แต่แยกแยะเหตุและผลเลยหรือไง ที่เขาว่ากันว่าเจ้าเป็นอันดับหนึ่งแห่งหัวเมืองเหมัน เจ้าไม่สมควรจะถูกเรียกว่าอัจฉริยะด้วยซ้ำ ช่างน่าผิดหวังเสียจริง ด้วยกระบี่เล่มบางในมือของนางเซี่ยเจียอวี่ก็ได้เผยให้เห็นถึงจิตวิญญาณจอมยุทธและความหนักแน่นแข็งแกร่งปราศจากซึ่งความเกรงกลัวใดๆออกมา มู่เทียนหยางจับจ้องสายตาของเขาไปที่กล่องสีแดงนั้น ม่านตาของเขาหดเล็กลงเมื่อนายน้อยแห่งสำนักสันติจะคิดบางอย่างขึ้นได้ เขาก็พลันเหลืองมองไปที่เซี่ยเจียอวี่อย่างระมัดระวังอีกครั้ง แววตาที่ยากจะตีความปรากฏขึ้นในดวงตาที่เยือกเย็นของอีกฝ่ายราวกับว่าเด็กหนุ่มเพิ่งสังเกตเห็นว่าเด็กสาวรูปงามยืนอยู่ตรงนั้น ถึงเขาจะทำเรื่องชั่วๆแต่ยังไงเขาก็คือพี่ชายของข้า มู่เทียนหยางพูดขึ้น ชายหน้าแหลมและชายไว้เคราคู่หูของเขาต่างก็ประหลาดใจกับคำพูดของนายตน ด้วยมันไม่ใช่สิ่งที่คนอย่างมู่เทียนหยางจะคิดพูดหรือทำเลย เซี่ยเจียอวี่ยิ้มเยาะอีกครั้งและตอบกลับ แค่เพราะเขาคือพี่ชายของเจ้าเขาก็สามารถสร้างความวุ่นวายหรือทำอะไรก็ได้ตามใจงั้นหรือ คำดูแคลนของเซี่ยเจียอวี่อาจไปทำให้อัจฉริยะจากสำนักแห่งสันติเคืองเข้าเสียแล้ว เขาพ่นลมออกมาอย่างเยือกเย็นและเชิดหน้าใส่เด็กสาวทันที ใช่แค่เพราะเขาคือพี่ชายของมู่เทียนหยาง เขาก็จะต้องได้ทุกอย่างที่เขาต้องการ เขาจะต้องพอใจทุกอย่างผู้หญิงที่เขาชอบก็จะต้องทำตามใจเขา พี่ชายข้าจะสามารถทำไม่ดียังไงกับโลกนี้ก็ได้ แต่โลกนี้จะต้องภักดีกับเขาเสมอ ฮึม ก็แค่ศิษย์จากสำนักพินิจกระบี่ นางถือว่าได้รับเกียรติที่พี่ชายข้าชอบนางด้วยซ้ำไป โอหังนัก เซี่ยเจียอวี่สวนกลับอย่างเย็นชา มีแต่คนแข็งแกร่งเท่านั้นแหละที่จะแสดงท่าทางเช่นนี้ได้ มู่เทียนหยางพูดกลับอย่างเย็นชาเช่นกัน ไปเสียเจ้าเด็กน้อยออกไปจากที่นี่เสียก่อนที่ข้าจะฆ่าเจ้า เซี่ยเจียอวี่ยิ้มเยือกเย็นออกมา แต่นางไม่ได้พูดอะไรทำเพียงยืนอยู่เคียงข้างติงห้าวอและไม่ได้ขยับห่างจากเด็กหนุ่มแม้แต่น้อย ติงห้าวอยิ้มและส่ายหน้าเบาๆเขาก้าวไปข้างหน้าและพยายามบังเซี่ยเจียอวี่เอาไว้ ก่อนที่เด็กหนุ่มจะพูดขึ้นว่า ข้าเข้าใจแล้วละว่าเจ้านั้นสนใจแต่ตัวเจ้าเองเท่านั้น เสียดายนัก ข้าเคยชื่นชมในตัวเจ้าไม่น้อยแต่ตอนนี้ข้าสมเพชเจ้าเหลือเกิน บทที่ 114 ผู้ช่วยชีวิตที่มาเพื่อทรมาน เมื่อสิ้นคำติงห้าวอทุกคนโดยรอบก็พลันดูเกรี้ยวกราดขึ้นทันที เขายังไม่รู้อีกหรือว่าตัวเองกำลังจะถูกฆ่าตายในอีกไม่ช้านี้ เจ้าหนุ่มคนนี้กล้าดียังไงมายั่วโมโหมู่เทียนหยางด้วยคำพูดแบบนั้น เจ้ากล้าดียังไง เสียสติไปแล้วหรือ ชายหน้าแหลมโกรธมากและกำลังจะพุ่งเข้าโจมตีติงห้าวอ แต่ในทันใดนั้นเอง วูบอบอ บางอย่างได้พุ่งขึ้นไปไกลลิบบนท้องฟ้า จากนั้นเงาของสิ่งที่ว่าก็พลันปรากฏขึ้นพร้อมกับลำแสงมากมายที่สาดลงมายังพื้นดินเบื้องล่าง ทำให้เกิดเปลวไฟกระจายไปทั่วก่อนจะปรากฏร่างของคนสองคนขึ้นที่บริเวณนั้น พวกเขาคือความช่วยเหลือจากสำนักพินิจกระบี่ที่มาตามสัญญาณของลู่อวี่ฉีนั่นเอง ทั้งสองมาถึงในเวลาสำคัญพอดี ศิษย์พี่อินศิษย์พี่หลู่ หญิงสาวตะโกนขึ้นด้วยความดีใจ เพราะสองคนที่เพิ่งมาถึงนั้นเป็นศิษย์ผู้นำรุ่นสามที่แข็งแกร่งของสำนัก ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นผู้อาวุโส แต่นั่นก็เพียงเพราะว่าสำนักยังคงคาดหวังให้ทั้งคู่ใช้เวลาและกำลังไปกับการฝึกยุทธมากกว่าที่จะไปสนใจเรื่องทางโลก อันที่จริงสำนักพินิจกระบี่และสำนักอื่นๆทั้งหลายในหัวเมืองเหมันต่างก็ทำเช่นเดียวกัน จะมีเฉพาะศิษย์ในรุ่นก่อนๆที่มีพลังในระดับทั่วไปและไม่ได้มีศักยภาพสูงเป็นพิเศษเท่านั้นที่จะได้รับความไว้วางใจให้เป็นศิษย์อาวุโส อย่างเช่นลู่อวี่ฉีที่เป็นศิษย์รุ่นที่สามผู้ครอบครองเพลงกระบี่ผลิบุปผา นางไม่ได้มีศักยภาพมากพอที่จะฝึกได้ระดับที่สูงมากนัก ดังนั้นนางจึงได้รับเลือกให้เป็นศิษย์อาวุโสฝ่ายในของสำนักพินิจกระบี่เพื่อทำหน้าที่รับใช้สำนักต่อไป ส่วนศิษย์รุ่นที่สามที่มีศักยภาพสูงสูงนั้นพวกเขาก็จะมุ่งเน้นเฉพาะการฝึกยุทธ และถึงแม้ว่าคนกลุ่มนี้จะไม่ได้มียศผู้อาวุโสในสำนัก แต่พวกเขาต่างก็เหนือกว่าทั้งในด้านของความแข็งแกร่งและสถานะ เช่นเดียวกับสองคนที่มาเพื่อช่วยเหลือในตอนนี้ เมื่อได้เห็นคนที่มาช่วยเหลือติงห้าวอกลับไม่ได้ดีใจเท่าไรนัก เขาส่ายหน้าเบาๆอย่างผิดหวัง คนพวกนี้คือผู้ที่จัดการประลองใหญ่เมื่อครั้งก่อน ไปหลู่ฉีและอินอี้เฟยผู้เป็นศิษย์รุ่นที่สามนั่นเอง ซึ่งคงไม่มีใครไม่รู้ว่าชายทั้งสองมีความประทับใจที่ไม่ดีต่อติงห้าวอ และก็เกรงว่าพวกเขาคงจะไม่เข้าข้างและปกป้องติงห้าวอได้อย่างจริงใจ เกิดอะไรขึ้น อินอี้เฟยมองไปรอบๆด้วยความผยอง และเมื่อเขาเห็นมู่เทียนหยางยืนทะมึงทึงอยู่ที่อีกฝั่งราวกับว่าเขาเป็นก้อนน้ำแข็งเยือกเย็นอายุนับร้อยปี อินอี้เฟยก็พลันดูหงอยลงทันที อึดใจต่อมาท่าทางหยิ่งผยองของเขาก็หายไปอินอี้เฟยยิ้มออกมาอย่างสอพลอและเอามือทั้งสอบทาบไว้ที่อก น้องชายเทียนหยางนี่เองมีเรื่องอะไรที่ไปสะกิดใจของเจ้ากัน ถึงแม้ว่าทั้งเก้าสำนักของมนุษย์ในหัวเมืองเหมันจะมีการต่อสู้กันอยู่อย่างลับๆแต่ทุกสำนักต่างก็มีภาพลักษณ์ที่ดีเยี่ยมมาโดยตลอด ดังเช่นคำที่ว่า มาจากเผ่าพงศ์เดียวกันและต่อสู้เหล่าปีศาจไปด้วยกัน ดังนั้นแล้วการที่อินอี้เฟยเรียกมู่เทียนหยางว่าน้องชาย จึงไม่ใช่เรื่องแปลกแต่อย่างใด แต่เป็นท่าทีของอีกฝ่ายต่างหากที่ทำให้ติงห้าวอต้องขมวดคิ้วด้วยความขวยใจ ด้วยเป็นฝ่ายของอินอี้เฟยที่แสดงท่าทางอ่อนน้อยถ่อมตนต่อหน้ามู่เทียนหยาง ส่วนมู่เทียนหยางกลับไม่ได้สนใจเขาเลยแม้แต่น้อย ทั้งยังยิ้มเยาะด้วยท่าทางดูแคลนด้วยซ้ำไป ติงห้าวอศิษย์สำนักพินิจกระบี่มันผู้นี้ฆ่าพี่ชายของนายท่านถ้าพวกเจ้าจากสำนักพินิจกระบี่ไม่สามารถอธิบายเรื่องที่เกิดขึ้นนี้ได้ก็ตั้งตารอศึกระหว่างสองสำนักได้เลย ชายหน้าแหลมที่เป็นหนึ่งในลูกน้องของเด็กหนุ่มอัจฉริยะกล่าวขึ้นโดยไม่เกรงกลัว ติงห้าวอเหรอ ติงห้าวออีกแล้วงั้นหรือ อินอี้เฟยโกรธขึ้นหน้าก่อนที่ทันใดนั้นเขาจะพลันเปลี่ยนเป็นยิ้มออกมาอย่างขมขื่นและเข้าไปฟาดหลังมือตบเข้าที่ใบหน้าของติงห้าวอพลางตะโกนขึ้นอย่างเกรี้ยวกราดเจ้ามันไอ้ตัวสร้างปัญหาไอ้เด็กเวรเอ๋ย อินอี้เฟยใช้พลังไปกับแรงฟาดนั้นราว4 ใน 10ส่วนได้ แรงนั้นเข้าห่อหุ้มร่างของเด็กหนุ่มไม่เปิดโอกาสให้เขาป้องกันตัวเลยแม้แต่น้อยเห็นได้ชัดว่าอินอี้เฟยต้องการจะฆ่าติงห้าวอเสีย ไอ้สารเลวนี่ต้องการจะฆ่าข้า ทำไมกัน พลังปราณที่น่ากลัวยังคงห่อหุ้มร่างของติงห้าวอเอาไว้ทำให้เขาไม่สามารถยกมือขึ้นโดยง่ายอีกทั้งเมื่อสังเกตเห็นแววตาที่หมายจะเอาชีวิตในตาของอินอี้เฟยติงห้าวอก็ทั้งรู้สึกโกรธและตกใจกับท่าทีเช่นนั้นด้วยเขาไม่รู้เลยว่าตัวเองไปทำให้ศิษย์รุ่นที่3ของสำนักผู้นี้โกรธเคืองตั้งแต่เมื่อไร เซี่ยเจียอวี่เห็นดังนั้นก็เป็นกังวลแต่นางถูกผลักออกไปด้วยแรงอันทรงพลังนั่นและไม่สามารถเข้ามาช่วยเหลืออะไรได้เลย ศิษย์พี่อินปราณีเจ้าหนุ่มนั่นหน่อยในอึดใจนั้นลู่อวี่ฉีก็ได้ปล่อยพลังเข้าปะทะเพื่อหยุดมือนั่นที่จงใจจะฆ่าติงห้าวอนางอธิบายซ้ำอีกครั้งว่าติงห้าวอไม่ใช่คนผิดในเรื่องนี้มันมีเรื่องราวมากกว่านั้น เรื่องราวอะไรกัน อินอี้เฟยถามแทรกขึ้นมาอย่างไร้มารยาทก่อนจะถักถางต่อไปว่าการฆ่าศิษย์ของสำนักพันธมิตรถือเป็นเรื่องนอกรีตและความผิดทางอาญาที่ร้ายแรงเราสมควรฆ่าไอ้เด็กนี่เสียตรงนี้เลยจะปราณีมันไปทำไมกัน แต่ลู่อวี่ฉีต้องการจะพูดบางอย่างแต่ยังไม่ทันที่นางจะได้เปล่งเสียงออกมา ไม่มีใครทันสังเกตว่าติงห้าวอดูแปลกไปในตอนนั้นเอง และในทันใดนั้น ให้ตายเถอะไอ้เวรอินอี้เฟย โคตรเหง้าของท่านโง่กันหมดหรือไง ท่านจะฆ่าข้าเพียงเพราะได้ฟังคำพูดของคนพวกนั้นงั้นหรือ ในฐานะที่เป็นศิษย์พี่ท่านไม่คิดจะปกป้องพวกพ้องด้วยกันเลยหรือไง จะฆ่าข้าโดยที่ไม่คิดอะไรเลยใช่ไหม ท่านมันก็ดีแต่ปากพูดพร่ำเพรื่อไปเรื่อย เฮ้อ แต่งตัวดีเสียเปล่าแต่กลับไม่มีสำนึกผิดชอบชั่วดี ท่านนี่มันไม่สมควรได้รับฐานะศิษย์รุ่นที่3เลยด้วยซ้ำ ติงห้าวอดูเกรี้ยวกราดและลุกขึ้นมาด่าทออินอี้เฟยด้วยท่าทางที่น่าเกรงขาม อินอี้เฟยถูกประณามจนเสียหาย ด้วยติงห้าวอพูดออกมาโดยไม่สนใจเลยว่าอินอี้เฟยจะรู้สึกอย่างไร ถึงแม้เขาจะมีสถานะที่น่าเคารพและพลังที่แข็งแกร่ง แต่ในตอนนี้ชายหนุ่มไม่สามารถทำใจให้สงบได้ เขาไม่เคยโดนดูถูกโดยศิษย์ไร้ชื่อในสำนักมาก่อน อินอี้เฟยแทบไม่เชื่อหูตัวเอง เขาสั่นสะท้านด้วยความโกรธและชี้นิ้วไปที่ติงห้าวอพร้อมกับพูดขึ้นอย่างตะกุกตะกัก เจ้า เจ้า ข้าหรือ เก็บวาจาโง่โง่ของท่านไว้ในใจเถอะในการประลองระหว่างห้าสำนักก่อนหน้านี้ ท่านทำไม่ได้อย่างข้าด้วยซ้ำวันนี้ท่านจะฆ่าข้าเพราะคำบอกเล่าของคนอื่น อย่ามาทำเป็นสอพลอหน่อยเลย ท่านอยากฆ่าข้าใจจะขาดแล้วละสิ ใช่ไหม นี่ข้ายังแสดงความเคารพต่อเจ้าอยู่ และการที่ต้องพูดกับเจ้าแบบนี้มันช่างน่าขยะแขยงจริงๆพูดตามตรงเลยนะมู่เทียนหยางนะหยิ่งผยองยิ่งนัก และเขาก็บ้าบิ่นไม่ใช่น้อยแต่เมื่อเปรียบกับอัจฉริยะคนนั้น ท่านเทียบเขาไม่ติดเลยด้วยซ้ำ ติงห้าวอไม่มีท่าทีหวาดกลัวเลยเขาแสดงท่าทีเหมือนผู้มีการศึกษาออกมา ทั้งยังคิดว่าตัวเองไม่มีอะไรจะต้องเสียอีกแล้ว มู่เทียนหยางต้องการจะฆ่าเขาซึ่งเด็กหนุ่มก็คิดว่าอีกฝ่ายมีเหตุผลที่คิดว่าสมควร ทำให้ติงห้าวอไม่ได้โกรธแค้นอะไรมากนัก แต่อินอี้เฟยผู้เป็นศิษย์รุ่นพี่ร่วมสำนักกลับต้องการจะช่วยเหลือฝ่ายตรงข้ามเพื่อฆ่าเขา นี่เป็นพฤติกรรมที่น่าโมโหยิ่งนักสำหรับติงห้าวอ และด้วยความที่เด็กหนุ่มยังไม่สามารถเอาชนะอินอี้เฟยได้ วันนี้เขาจึงขอสาปส่งอีกฝ่ายเสียหน่อย และต่อให้ตนเองต้องตายในวันนี้ เขาก็จะไม่ยอมแพ้ให้โดยเด็ดขาด ติงห้าวอไม่อยากจะประนีประนอมเพราะไม่ใช่นิสัยของเขาเลย อีกอย่าง เมื่อนึกถึงเสียงที่ได้ยินติงห้าวอก็พลันไม่หวาดกลัวอะไรทั้งนั้น เจ้า เจ้าอยากตายมากนักใช่ไหมได้จงตายเสียเถอะ หลู่ฉีที่อยู่ข้างๆนั้นรีบพุ่งตัวออกไปด้วยสีหน้าซีดเซียว เขาปล่อยหมัดที่เต็มไปด้วยพลังปราณตรงไปยังติงห้าวอในทันที เจ้าไม่เคารพศิษย์พี่อีกทั้งยังมาละลาบละล้วงอีกเจ้ามันสมควรตายแล้ว หลู่ฉีพูดอย่างตรงไปตรงมา ไม่ ลี่อวี่ฉีร้องขัดด้วยไม่ต้องการให้เรื่องนั้นเกิดขึ้น แต่หญิงสาวก็ถูกอินอี้เฟยยื่นมือออกมาขวางไว้ ใบหน้าได้รูปของเซี่ยเจียอวี่ซีดลงทันที เด็กสาวตาลุกวาวและพร้อมจะปกป้องติงห้าวอที่อยู่ตรงหน้าอย่างเต็มที่ ทว่าความแข็งแกร่งของนางกลับยังไม่มากพอ เซี่ยเจียอวี่จึงถูกผลักกลับมาอย่างแรง ไม่ง่ายเลยสำหรับเด็กสาวที่จะเข้าไปใกล้ติงห้าวอ นางได้แต่มองการโจมตีของหลู่ฉีอยู่อย่างนั้นโดยที่ทำอะไรไม่ได้เลย ด้วยพลังของชายหนุ่มนั้นรุนแรงมากพอที่จะทำลายภูเขาลูกเล็กๆและระเบิดร่างของติงห้าวอได้เลยด้วยซ้ำ